สมัยก่อนเนี่ยฮะถ้าเราอยากจะซื้อจออันนึงมาเป็นจอที่ 2 จอสำรอง เราไม่มีทางเลือกนะครับ เราต้องซื้อจอที่เป็นจอจริง ๆ มาประกอบขาตั้งเสียบปลั๊กต่อ HDMI DisplayPort อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ฮะเรามีทางเลือกมากขึ้นเยอะเพราะว่าพวกจอ portable monitor เนี่ยเริ่มมาฮิตกันแล้วนะครับ มันแตกต่างยังไงครับ มันก็คือจอเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ขนาดมันก็จะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับเขาเน้นใช้งานคู่กับโน้ตบุ๊กเป็นจอ 2 มากกว่า แต่สำหรับผมนะที่บ้านผมเนี่ยผมใช้จอ Ultra Wide เป็นจอบนนะครับ แล้วก็จอล่างเนี่ยผมจะมีไอจอแบบนี้เลยนะครับ 16 นิ้วเนี่ยวางไว้เป็นจอสำรองลงมานะครับ โดยที่ผมเชื่อมต่อแค่ USB-C เส้นเดียวเข้ากับโน้ตบุ๊กเข้ากับเครื่อง mini PC อะไรก็แล้วแต่ที่ USB-C มันรองรับ Display Port นะ เสร็จแล้วพอเราออกนอกสถานที่นะครับ ถ้าอยากจะยกไปใช้เราก็สามารถยกได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันก็ประมาณโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เหมือนกับจอสมัยก่อนแล้วนะครับ ประมาณว่าอันเนี้ยมันง่ายขึ้นเยอะและสเปคครับมันก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ฮะที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เป็น ASUS ZenScreen MB16QHG นะครับ เป็นจอขนาด 16 นิ้วตามชื่อรุ่น 16 ของเขานะครับ แล้วก็มันเป็นความละเอียดที่ Quad HD นะครับ หรือว่าเป็น 2560 คูณ 1600 และ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ หมายความว่าคุณจะเอาเป็นจอเล่นเกมต่อจากพวก handheld gaming device ก็ได้นะครับ ในกรณีที่แบบว่าดันเฟรมถึงนะ อันนี้ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มีรายละเอียดเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวว่ากัน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของ ASUS ตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาจากกล่องนะ เพราะว่ามันกล่องมันใหญ่เหมือนกันนะ เราก็ไม่อยากมาวางเกะกะในฉากนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวจอของเขานะครับ เดี๋ยวยกไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าให้มานะครับ โดยที่กระเป๋าของเขาเนี่ยมันก็เป็นกระเป๋าคล้ายๆ แบบว่าเป็นกระเป๋าไซส์ที่คุณใส่โน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่จอไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่ช่องเดียวนะ ถ้าคุณอยากจะใส่คุณก็ต้องแบบเบียดเบียดกันหน่อยแล้วกัน แต่ผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับ เอาไว้ใส่จอและ accessory อื่นๆดีกว่า เพราะว่ามันจะมีช่องให้คุณใส่อุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ของเขาเนี่ยเป็นโลโก้เหมือนแบบ ZenBook ยุคใหม่ที่ผมเรียกว่าเป็นโลโก้ GPS นะฮะมันก็เหมือนลูกศร GPS นั่นแหละฮะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัว A ของ ASUS นะฮะ ส่วนอื่นนะครับก็จะมีสาย USB-C มาให้ 1 เส้นนะครับ ความยาวประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ 1 เมตรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายถักด้วยนะครับ การใช้งานของเขาเนี่ยก็บอกไว้เลยนะครับว่าก็เส้นนี้เส้นเดียวก็จบแล้วนะครับ ในกรณีที่โน้ตบุ๊กหรือว่า mini PC หรือว่าจะเป็น handheld อะไรก็ได้ของคุณนะครับ รองรับที่มันเป็น USB-C บวก DP หรือว่า Display Port นะครับ ก็สามารถ output มาได้ แล้วก็ถ้ารองรับ PD Power Delivery เนี่ย มันก็จ่ายไฟให้ด้วยได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้ HDMI เนี่ย ที่มันเป็นแบบว่าคือถ้าคอมเก่าไม่ได้รองรับไอ้ DP over USB-C นะครับ คุณก็เอาไอ้สายเนี่ยไปเชื่อมต่อเข้าอะแดปเตอร์เสร็จแล้วคุณก็เอามาเสียบเป็น power ผ่าน power delivery เข้าตัวจอ เสร็จแล้วคุณก็ไปเอาซอสจาก HDMI มา อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ งบประมาณซื้อไอ้จอประมาณนี้ครับ10,000 กว่าบาทเนี่ยฮะคุณก็น่าจะต้องไปใช้อุปกรณ์ที่มันแบบมี USB-C output DisplayPort ได้ มันจะดูสมพงษ์กันมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับ ในกล่องนี้ฮะก็จะมีอันยาวๆนี้มานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนไอ้พวกกาแฟที่เอาไว้ใส่เครื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นเลยเพราะว่า <laughs> ล็อกมาแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วอันนี้ผมแบบ แยกโซนก็ได้นะ เพราะว่าเขาให้หัวปลั๊กมาแบบ ทุกประเทศทั่วโลกเลยครับ คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณก็สามารถใช้ไอ้แบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ของเขานะฮะก็เป็นขนาดประมาณนี้นะครับ Output เป็น USB-C Power Delivery นะครับ โดยที่กำลังไฟของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 วัตต์นะครับ ก็เป็น maximum สูงสุด ไม่ได้หมายความว่าใช้ max ที่ 30 วัตต์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คุณไม่ต้องใช้นี้ก็ได้นะครับ ตราบใดที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้า USB-C ของคอมพิวเตอร์คุณที่ต่อออกมาเนี่ยมันรองรับ power delivery ด้วยมันก็จ่ายไฟออกมาเนี่ยเข้ามาตรงนี้ได้ในเส้นเดียวเลยก็คือ PD บวก DP นะครับ ฟังดูแล้วอาจจะงงแต่ก็คือ power delivery บวก DisplayPort นะครับรองรับเส้นเดียว ถ้าเป็นพวก Thunderbolt ทั้งหลายเนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับว่ามันจะไปสูบแบตจากฝั่งโน้ตบุ๊กของคุณนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความสว่างของหน้าจอคุณเนี่ยปรับมากแค่ไหน ถ้าคุณปรับสว่างเยอะเนี่ยแบตของฝั่งโน้ตบุ๊กหรือว่าต้นทางเขาเนี่ยก็จะสูบเร็ว ผมแนะนำว่าใช้อะแดปเตอร์จะดีกว่า แต่ถ้าคุณปรับความสว่างไม่มากเนี่ยก็แล้วแต่ละกันนะครับถูไถไป ต่อมาครับตัวจอของเขาเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดเด่นก่อนนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกจอ portable monitor <laughs> มันเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่จุดเด่นแต่ละตัวมันก็อาจจะไม่ได้มีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือขาเนี่ยมันคือขาแล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในนี้ครับ การเชื่อมต่อนะครับมันจะอยู่ที่ขาตรงบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องแบบว่าไปหาขาตั้งมาใส่เพิ่มแล้วก็เสียบเข้าที่ตัวจอนะครับ อันนี้จะประหยัดพื้นที่และดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณว่าทุกอย่างเนี่ยจะเข้าที่ตรงนี้หมดบริเวณจอไม่มีอะไรให้เสียบเลยนะครับ ตรงขานะครับบริเวณฝั่งซ้ายจะมี USB-C นะครับที่มันก็รองรับ DC in นะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะมีอีก 1 อันเหมือนกันนะครับ ประมาณว่าคุณจะเสียบซ้ายหรือว่าเสียบขวาก็ได้แล้วแต่คุณเพราะว่าฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับมันก็จะมีอีกนะครับฝั่งซ้ายจะมีช่องหูฟังอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็จะมีฝั่งขวาเป็นช่อง HDMI นะครับเท่านั้นเลยครับพอร์ตการเชื่อมต่อก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปฮะว่ามันก็จะเหมาะสำหรับคนที่มี USB-C แล้วก็ต่อจบเป็นหลัก แต่ว่าถ้าคุณไม่มีก็ต้อง DC in และก็ HDMI เอานะครับส่วนการพับของขาตัวนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าคุณไม่ต้องมาปรับองศาเพิ่มเติมที่ขาแยกเพราะว่ามันสามารถปรับได้ในตัวนะครับ เนี่ยชันสุดจะได้ประมาณนี้นะครับที่สามารถรับน้ำหนักได้นะแล้วก็ลงมาเนี่ยคุณคว่ำได้ถึงประมาณตรงนี้ยังสบายๆอยู่เลยนะครับยกเว้นว่าคุณกดลงไปลึกจริงๆเฮ้ยลึกประมาณนี้ก็ยังได้แต่ถ้าลึกกว่านี้ก็ไม่น่าได้แล้วมันก็จะเป็นการพลิกไปอีกฝั่งแทนนะครับก็ประมาณว่านอนเกือบได้สุดนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะนอนไปเลยมันก็สามารถนอนได้เพียงแค่ว่าต้องหาอะไรมารองอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับส่วนดีไซน์ของเขานะครับพวกวัสดุเนี่ยมันก็คล้ายๆกับโน้ตบุ๊กตระกูล ZenBook นะอาจจะไม่ได้พรีเมียมเท่านะครับแต่ว่ามันก็ยังให้ความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับอันเนี้ยมัน ไม่แน่ใจนะเป็นวัสดุอะไรแต่ถ้าที่ผมจับเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับก็เข้ากับขาตั้งกล้องหรือต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ตรงบริเวณนี้มันมี screw thread ให้มาแล้ว แต่ว่าขนาดไหนไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเป็น1ส่วน4หรือว่า3ส่วน8นะ ถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฟีเจอร์ต่างๆเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการ control เนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยสองปุ่มนะครับแต่ต้องต่อเข้าเครื่องก่อนนะทีนี้เชื่อมต่อเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้ ZenBook S14 นะครับ สามารถต่อเส้นเดียวได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือทุกอย่างจบภายในเส้นนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ว่าถ้าคุณต่อแบบนี้มันจะมีประเด็นในเรื่องของความสว่างนะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าผมปรับความสว่างเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ มันจะบอกว่าสูงเกินระดับ 60%มันจะบอกว่าแอไฟไม่พอนะ กรุณาเสียบอะแดปเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต่อ PD เส้นเดียวจากโน้ตบุ๊กมันจะ limit ความสว่างไว้ที่ 60%นะครับแต่ตัวอื่นเป็นยังไงไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ผมรู้นะครับ มาตรฐานก็น่าจะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าความสว่าง 60%เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในแบบ indoor นะ แต่ถ้าคุณออกไป outdoor เมื่อไหร่ อันนี้อาจจะไม่รอดนะครับ ยังไงก็ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยมันก็แน่นอนนะครับ เพิ่มความสว่างบวกขึ้นไปจากนี้ได้อีกประมาณ 1 เท่านะครับ เมนูอื่นมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็แค่มีพวก input select เฉยๆนะครับ หรือว่าการเปิด blue light filter นะครับ พอเปิด blue light filter เนี่ยก็จะเห็นว่าภาพของจอมันจะออกไปทางเหลืองนิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วเมนูของพวกจอ portable เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ได้เหมือนจอทั่วไปที่แบบว่า มีการปรับนู่นปรับนี่ได้ละเอียดหลักๆ แล้วก็แค่มีพวก Input และความสว่างและก็ volume แค่นั้นเลยฮะ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็รองรับการเสพคอนเทนต์มัลติมีเดียนะครับ รองรับมาตรฐาน HDR ด้วยเช่นกันเป็น HDR ที่ 400 นะครับ แล้วก็ขอบเขตสีนะครับ DCI-P3 ตัวนี้รองรับที่ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถเอาไปใช้ทำงานอะไรต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าการเล่นเกมนะครับ refresh rate ก็อย่างที่บอกไปนะครับ 120 Hz นะครับผมไม่แนะนำให้เล่นเกมเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็ 120 Hz แต่ว่ามันไม่ได้มีเทคโนโลยีพวก Adaptive Sync อะไรเข้ามาด้วยแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่ว่าใช้งานเฉยๆ 120 Hz มันจะลื่นกว่า 60 Hz เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมไม่มี Adaptive Sync ไม่มี G-Sync อะไรไม่ซีเรียสก็สามารถใช้ประโยชน์ของ 120 Hz ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพวกฟีเจอร์ในด้านการลดแสงสีฟ้าก็ลองทำให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าจอ portable เนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นฟีเจอร์อะไรแพรวๆพวกจอแยกที่มันแบบว่าเป็นจอจริง ๆ ได้อยู่แล้วละครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ จากการใช้งานจริงผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้พกพาอะไรยากนะ เพราะว่ากระเป๋าเขาเนี่ยเขาให้มาหมดทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้พวกสายอะไรต่างๆ คุณก็สามารถยัดเข้าไปในช่องได้อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลกรัมนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ประมาณโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องอะไรอย่างที่ว่าไว้นะครับ แล้วก็ความหนาโดยรวมอยู่ประมาณ 7มิลลิเมตรนะครับ เวลาใส่ก็แพ็คเข้าหลุมเข้าตรงนี้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วคุณก็ทำการ ปิดรูดเข้าไปเท่านี้ก็เป็นอันจบนะครับนี่เวลาพกก็สามารถพกกับโน้ตบุ๊กเข้าไปได้อีกเครื่องหนึ่งเลยแต่ผมแนะนำว่าควรจะใส่พวกนี้นะเพราะยังไงก็ตามมันจะได้จอไม่เป็นรอยนั่นเองครับโดยรวมนะครับก็เป็นจอ portable monitor ที่บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใครใช้ก็ต้องติดใจนะครับไม่ว่าจะเป็น portable monitor ตัวไหนนะครับเพราะว่า feeling การใช้งานเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับจอแยกนะครับและถ้าคุณชอบการพกพาเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกเดียวที่คุณมีอยู่แล้วนะครับแต่ราคาของเขานะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับก็ถือว่าเป็น portable monitor ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็แบรนด์ ASUS นะมันก็ได้แบรนด์แล้วก็ได้ประกันที่น่าเชื่อถือนะครับถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์เรื่องประกันเนี่ยมันก็มีตัวที่สเปคใกล้เคียงกันแต่เป็นแบรนด์ที่คุณไม่รู้จักในราคาที่ถูกกันอยู่หลายเท่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าตามที่ผมเคยซื้อมาใช้เนี่ยมันก็ถูกกว่านี้พอสมควรนะครับแต่ว่าที่ผมใช้มันเป็นของแบบว่าจากประเทศจีนไม่ได้มีประกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าคุณอยากได้ความน่าเชื่อถือคุณก็อาจจะต้องจ่ายแพงสำหรับแบรนด์ ASUS ตรงนี้นั่นแหละครับแต่โดยรวมแล้วนะครับพวกงานประกอบคุณภาพอะไรต่างๆของตัวบอดี้เขาเนี่ยมันก็เหนือกว่าของฝั่งจีนอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าพวกเรื่องฟีเจอร์และสเปคของจอเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างกันมากเท่านั้นเองฮะ